วันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกา เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณีกราบสักการะมกุฏพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ มกุฏพันธนเจดีย์เมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย